اللهم صل على سيدنا محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติจากอัลลอฮ์ เราะห์มัตจากอัลลอฮ์ เนียมัตจากอัลลอฮ์ จงประสบแด่ตัวฉันและพี่น้องทุกคนด้วยครับ ขออัลลอฮ์ได้โปรดประทาน การอภัยโทษในแก่พวกเราทุกคนด้วย ขออัลลอฮ์ได้โปรดชี้ทางนำให้แก่พวกเรา ซึ่งเป็นทางนำที่เที่ยงตรง ทางนำแห่งความยินดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย อามีนยาร็อบบัลอาลามีน พี่น้องครับ วันนี้เรามาพบกันอีก ในรายการแสวงหาความพอพระทัย จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเป็นโอกาสที่ เราได้มีโอกาสมาพบกัน และก็เรานำของดีๆมาฝาก ดีนั้นก็คือดีเป็นที่เป็นอายะห์อัลกุรอาน ดีก็คือเป็นดีที่เป็นหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่มีราคาหรอกครับ ไม่มีราคาจะตีราคาเท่าไหร่ก็ ไม่ใช่ราคาเท่านั้น อย่างกับเมื่อวานนี่ ฉันนำอายะห์ อัลกุรอานไป 3-4 อายะห์ มากล่าวมาอ่าน เพื่อเป็นข้อคิด ทางนำ แก่ตัวฉันเองและท่านทั้งหลาย ตรงนั้นไม่ใช่ราคา100 200ไม่ใช่ราคา1,000 2,000มันก็คือมีคุณค่ามหาศาล เพราะเป็นบัญญัติที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันเป็นฮุดัน อัลิฟลามมีมซาลิกัลกิตาลิบุลารอยบะฟีฮุดัลลิลมุตตะกีน ซาลิกัลกิตาบุคัมภีร์กุรอานนี้ลารอยบะฟีฮีไม่มีข้อสงสัยแล้ว ในกุรอานนะลารอยบะไม่มีข้อสงสัย ใครจะไปสงสัยอะไรไม่ได้แล้วฮุดัลลิลมุตตะกีนมันเป็นทางนำแก่ผู้ที่มีการตักวา เพราะฉะนั้น ถ้าเราตั้งคำถามว่า ฮุดันกับมุตตะกีนอันไหนมาก่อน พี่น้องว่าอันไหนมาก่อน ฮุดันกับมุตตะกีนอันไหนมาก่อน เพราะฉะนั้น ฮุดันเป็นทางนำ ทางนำให้ใครทางนำให้กับมุตตะกีนเพราะฉะนั้นมุตตะกีนต้องมาก่อนคนมีตักวาต้องมาก่อน และทางนำจึงจะเข้า เอาเราเปรียบเทียบอย่างนี้กันแล้วกันอย่างเช่นว่าฝนตก ฮุดันมีน้ำฝน แล้วฝนตกแล้วจะไปเก็บน้ำไว้ที่ไหนล่ะเก็บน้ำไว้ในบึง ในหนองในคลอง นะ เก็บที่เก็บน้ำเพราะฉะนั้นมุตตะกีนก็คือเป็นที่ลุ่ม เป็นบึงอยู่แล้วพอเวลาฝนตกน้ำก็ขัง แต่ถ้าไม่ใช่เป็นที่ลุ่มไม่ใช่เป็นบึงอยู่แล้วนะตกเท่าไรมันก็ไม่ขังใช่ไหม อย่างเช่นอบูญะฮัลนะ อยู่ใกล้กับนบี นบีสอนกล่าวไป ก็ไม่ได้เรื่อง แต่ว่าคนที่อัลลอฮ์ให้ทางนำนะ มันมีบึงอยู่แล้วพอฝนตกน้ำมันก็ติด ใช่ไหมเพราะฉะนั้นฮุดันลิลมุตตะกีนฮุดันก็คือน้ำฝน มุตตะกีนก็คือที่รองรับน้ำมันมีอยู่แล้วพอเวลาฝนตกมันก็รองรับทันที แต่ถ้าตั้งอยู่กลมๆอ่ะ นะ บนที่เนินสูงนี่ ฮุดันมาเท่าไหร่ไหลลื่นหมดลงสู่ทะเลหมดไม่ติด อันนี้ก็เหมือนกันในเรื่องศาสนาเนี่ย เราพูดกันในเรื่องศาสนา พูดกันในเรื่องกิตาบุลลอฮ์พูดกันในเรื่องสุนนะห์พูดกันในเรื่องสุนนะห์นี่พูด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 แต่ยังไม่เข้าใจ เพราะว่าฝนตกบนที่เนินนะ ตกอย่างไรมันก็ไหลลื่นกันไปหมด น้ำมันไม่ค้างอ่ะ บอกอย่างไรมันก็ไม่เห็น ครับอันนี้ก็คือเป็นทางนำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลซีนะยุกีมูนะศอลาห์นั่นก็คือคนที่ทำละหมาด คนที่จ่ายซะกาตเหล่านี้เป็นต้นคนนั้นเรียกว่าคนที่มุตตะกีน พี่น้องครับวันนี้เรามานำอายะห์อัลกุรอาน นำอายะห์อัลกุรอานมาฝาก เพื่อเป็น ข้อคิดไปสู่การปฏิบัติ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะอังกิฮุลอายามามินกุม วะศอลิคีนะมินอิบาดิกุม วะอิมาอิกุม อิยะกูนูฟุกรออายุนิฮิมุลลอฮ์ มินฟัดลิฮวัลลอฮุวาซิอุนอาลีม วัลยัสตะฟิฟิลลซีลายะญิดูนะนิกาฮันฮัตตายุนิยะฮุมุลลอฮุมินฟัดลิฮวัลลอฮุ วัลลซีนะยับตะอูนัลกิตาบะมิมมามาละกัตอัยมานุกุมฟะกาติบูฮู พี่น้องครับ วันนี้ฉันจะมาพูดเรื่องในเรื่องของการนิกาห์อีก นิกาห์นี่ก็คือแปลว่าการแต่งงาน นะฮะนิกาห์นั้นก็คือการแต่งงาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวบอกว่าอังกิฮู ท่านทั้งหลายจงแต่งงานเถอะ อายามา กับผู้ที่เป็นโสด มิ่งกลุ่มในหมู่สู่เจ้า จงแต่งงาน กับหญิงสาวในหมู่สู่เจ้า หรือหญิงไม่ก็สุดแล้วแต่ละ นะหมายถึงว่าหญิงที่ยังไม่มีคู่นะจงแต่งงานเถอะ ลักษณะอย่างนี้เนี่ยเป็นคำสอนบอกว่า คนมุสลิมต้องแต่งงาน คนมุสลิมต้องแต่งงาน วะซอลิฮีนะมินอิบาดิกุม แล้วก็บ่าวของพวกท่านที่เป็นคนดีๆทั้งหลายนะแต่งให้แก่เขาด้วย นะทาสของท่านน่ะ คนที่ดีๆน่ะ ควรแต่งงานน่ะแต่งให้แก่เขาด้วย วะอิมาอิกุมและก็ผู้หญิงด้วย ทาสีอ่ะ ก็แต่งงานให้แก่เขาด้วย แล้วก็เลิก การเป็นทาสด้วยถ้าทำได้นั่นก็คือเป็นการดีที่สุด อิยากูนูฟุกรอ ถ้าหากว่าเขาเป็นคนจน ยูนิฮิมุลลอฮุมินฟัดลิ อัลลอฮ์จะให้ความโปรดปรานแก่เขามากกว่านี้ วัลลอฮุวาซิอุนอาลีมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะทรงกว้างขวาง และก็พระองค์ทรงรอบรู้ จากอายะที่ฉันได้อ่านนั้น สอนให้เรารู้ว่า คนมุสลิมจะต้องแต่งงาน แม้แต่ทาสท่านจงแต่งงานให้แก่เขาด้วย ไม่ใช่เฉพาะคนไทยอย่างเดียว คนเป็นไทยก็แต่ง คนเป็นทาสก็แต่ง นะเพราะว่าการแต่งงานน่ะก็คือเป็นสิ่งที่ศาสนาอิสลามสนับสนุน คนดีๆทั้งหลายนี่ต้องแต่ง อัศอลิฮีนะ คนที่ดีๆทั้งหลายนี่ต้องแต่ง ทำไมต้องแต่งเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความประสงค์ให้มนุษย์เรานะรู้จักปกป้องตัวเองจากความชั่ว และเหตุผลของการแต่งงานนั่นก็คือเพื่อที่จะให้มีอุมมะห์อิสลามให้มาก อายุฮัชบาบนบีบอกว่าชะบาบเอ้ย ใครที่มีอารมณ์ทางเพศในหมู่พวกท่านแล้ว โตแล้ว พอในการที่จะครองเรือนแล้วท่านทั้งหลายก็จงแต่งงานเถอะ นะจงแต่งงานเถอะ เพราะฉันจะได้โอ้อวดอุมมัตของฉันต่อไปในวันกิยามะห์ แสดงถึงว่านบีต้องการให้มีประชาชาติของมูฮัมมัดนะมาก ประชาชาติในทุกประชาชาติเขามีนะ มีนบีของเขานะ ท่านนบีอิบราฮิมก็มีอุมมะห์ของนบีอิบราฮิมนบีอีสาก็มีอุมมะห์ของนบีอีสานบีดาวูดก็มีอุมมะห์ของนบีดาวูดนบีมูฮัมมัดของเราสุดท้ายก็คือ มีประชาชาติเหมือนกัน ลีมูกาซิรตุลอุมัมเพื่อให้มากในประชาชาติของฉันต่อไปในวันกิยามะฮ์ นี่คือแสดงให้เห็นว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้มีการแต่งงาน เพราะฉะนั้นลักษณะของการแต่งงานนี่เพื่ออะไร ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ท่านทั้งหลายจงเลือกแต่งงานกับหญิงพันมีลูกดก วาลูดุลวาดูดหมายถึงว่าพันมีลูกดก เพราะว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ต้องการในการที่จะให้มุกาซิร ให้มีมาก อุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นที่รู้ที่ตรงนั้นก็คือนั่นคือเจตนารมณ์ของอิสลาม พี่น้องสังเกตดูไหมจากอายะฮ์กุรอาน ฟังกีคูมาตอบะละกุมมินันนิซาอิมัสนาวะสุลาสวะรุบะ ท่านทั้งหลาย จงแต่งงานตามความเหมาะสมกับท่าน มัสนาสองคนก็ได้ ซาลาซาสุลาส นะสามคนก็ได้รูบะสี่คนก็ได้ แสดงด้วยว่าให้แต่งสองแต่งสามหรือว่าแต่งสี่นี่เพื่ออะไร นะเพื่ออะไร นั่นก็คือเพื่อ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะให้อุมมะห์อิสลามนี่มีมาก นะ อินคิฟตุมอัลลาตะดิลูฟะวาฮิดะ ถ้าหากว่าท่านครอบครองไม่ได้ไม่มีความสามารถในการที่จะไปครอบครองภรรยาถึงสองคนสามคนหรือสี่คนเนี่ย นะมันมากเกินไปอ่ะว่าฮิดะคนเดียวพอ นะมันต้องถ้าสองคนเนี่ยมันต้องให้ความยุติธรรมแล้ว เพราะฉะนั้นความยุติธรรมนั้นเป็นเรื่องที่ทำยากนะ เป็นเรื่องที่ทำยากไม่ใช่ทำง่าย นะ คนที่ทำได้ก็คือได้คนที่ทำไม่ได้ก็คือไม่ได้ความลำเอียงก็มีอยู่นั่นแหละ ครับพี่น้องครับหมดเวลาแล้ววันนี้อินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
اللهم صل على سيدنا محمد.